สวัสดีครับ น้องสาวผู้แสนน่ารัก น้องสุสวัสดีครับ พี่ตานะครับ ก็วันนี้พี่ตาก็บันทึกเทปอยู่ที่ห้องนะครับ วันนี้วันที่ 15 นะครับ เดือน 9 2012 ก็คิดถึงนะครับ ก็เลยอัดวิดีโอทักทายดู ก็ช่วงนี้ก็ให้น้องสุรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ฝนอาจจะตกเยอะนะครับ โอ้ที่กรุงเทพตอนนี้น้ำก็จะมาแล้วครับพี่ตาอาจจะหยุดงานอีกแล้วครับ บริษัทกลัวน้ำครับ ก็ไม่เป็นไรครับ อยู่สมุทรปราการกว่าจะถึง ก็คงอีกนานนะครับ แต่ว่า น้องสุก็ต้อง ระวังเป็นหวัดนะครับ ฝนตก จากพี่ชายนะครับ พรุ่งนี้พี่ก็หยุดแล้วครับ เสาร์อาทิตย์ ตอนนี้ก็ ช่วงนี้พี่ตาก็ติดเกมนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ ติดเกมออฟไลน์ครับ ก็คงเอามาแก้เครียด แก้เซ็ง ครับ ก็เป็นปกติของชีวิตโสดครับ ก็ทักทายน้อง นานแล้วครับที่ไม่ได้อัดวิดีโอ นี่พี่ตาก็ นิดนึง โอเคเดี๋ยวพี่ตาถอดแว่นก่อน จ้าเอ๋ดีครับ ก็หิวขนมปลาหวานจังเลยอะอยากกินนะครับ <laughs> กินขนมปลาหวานเผื่อพี่ด้วยนะ ก็ตั้งใจเรียนนะครับ จะปลายปีแล้วนะครับ เป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ตาก็มีแค่นี้ครับอวยพร โอเค เดี๋ยวพี่ตาแค่นี้ก่อนรบกวนน้องสุละ บ๊ายบายนะครับน้องสาว จากพี่ตานะครับ บ๊ายบาย สู้ๆนะครับ